บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรซาลีนวะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีซอดารีวะยัสซิลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เราได้รับทางนำ ซึ่งจะทำให้เรานั้น เป็นบ่าวในการที่จะยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือการน้อมรับในบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า อะฮะซิบัน นาสุอัยยุดรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูนวะละกัดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมฟะละยะละมันนัลลอฮุลลซีนะซอดะกูวะละยะละมันนันกาซิบีนซอดะกัลลอฮุนอะซีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโองการว่า มนุษย์คิดหรือว่าพวกเขาจะถูกทอดทิ้งให้กล่าวว่าเป็นผู้ที่ศรัทธา โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะไม่ทดสอบพวกเขา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงทดสอบ พวกเขาก่อนหน้านี้มาแล้วเพื่อต้องการที่จะรู้ว่าใครคือผู้ที่มีความสัตย์จริง และเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ที่มีการกล่าวเท็จ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบพวกเราก็ต้องการที่จะรู้ว่าผู้ศรัทธานั้นคือผู้ที่ มีความ จริงใจกับความซื่อสัตย์ ความถูกต้องหรือเขาจะเป็นบุคคลที่ กล่าวเท็จ เพื่ออัลลอฮ์ต้องการที่จะได้รับรู้ การดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธาทั้งหลาย ฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่าในบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่ ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นได้เกิดความ เข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทของชีวิตเพราะมนุษย์นั้นย่อมที่จะหนีไม่พ้นกับในสิ่งที่จะต้องกระทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนในคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อมนุษย์ย่อมมีความผิดพลาดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรง เตือนให้เรานั้นได้ทบทวนตัวเองด้วยกับการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นความรัก ที่อัลลอฮ์มีอย่างต่อบรรดาผู้ศรัทธาเพื่อที่เขาจะได้กลับทบทวนตัวเองในความผิดพลาดในความบกพร่องของตัวเองและอีกประการหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะยกระดับ ผู้ศรัทธาให้มีความเข้มแข็งและก็มีความอดทนมากยิ่งขึ้นในภารกิจในการที่เขาพึงได้รับอามานะห์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบถือว่าเป็นความรักที่มี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่บรรดาผู้ศรัทธานั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูถึงสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการทดสอบนะครับดังที่อัลลอฮฺบอกว่าแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรง ทดสอบจากพวกเจ้าจากความกลัวความหิวและการ เสีย ชีวิตนะครับจากอะไรครับจากทรัพย์สินจากชีวิตและก็จากพืชผล วะบัสซิดิศซอบิรีนและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่มีความอดทน นั่นก็หมายความว่าผู้ใดที่มีความอดทนในบททดสอบเขาก็จะได้เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเรามาดูสิ่งที่เราจะได้อะไรจากการที่เป็นผู้ที่มี ความอดทนในบท ทดสอบอันนี้นะครับประการแรกก็คือ นะครับเราจะเป็นผู้ที่ได้รับการลบล้าง ความผิดของเรานะครับบททดสอบที่อัลลอฮ์ให้มาประสบกับผู้หนึ่งผู้ใดแน่นอนว่าอัลลอฮ์จะลบล้างในความผิดของเขา ประการต่อมาเขาจะเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการทดสอบนั้นอัลลอฮ์ต้องการที่จะยกระดับชั้น ความดีให้แก่เขาประการต่อมาก็คือเขาจะเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธานั้นเป็นผู้ที่ ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตือนเขาให้เป็นผู้ที่อยู่ในความถูกต้องนั่นเองนะครับ ประการต่อมาก็คือเขาจะเป็นผู้ที่ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอามานะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ภารกิจกับเขานะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้จากการบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเรามาดูถึงสิ่งที่เราควรปฏิบัติในขณะที่เรา พบกับบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประการแรกก็คือเราจะต้องขอบคุณ นะครับเพราะบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอาจจะมาในรูปแบบของสิ่งที่เป็น ความดีให้กับเราเป็นประโยชน์ให้กับเราเราก็จะต้องขอบคุณในเนียมัต ในบททดสอบความดีเหล่านั้นให้กับเรา นะครับประการที่สองก็คือเราจะต้องมีความอดทนนะครับในบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถือว่าเป็นความดีนะครับเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ช่างเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับผู้ศรัทธาที่ไม่มีในศาสนาอื่น เมื่อสิ่งที่มาทดสอบกับเขาที่เป็นความดีเขาก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแต่หากว่าบททดสอบนั้นเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดความยากลำบากเขามีความอดทนก็เป็นความดีกับเขาเช่นเดียวกันนี่คือให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่มาประสบกับเราหรือความยากลำบากที่มาประสบกับเราล้วนแล้วแต่เป็นความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราทั้งสิ้น นี่คือ สิ่งที่จะ บ่งบอกให้เราได้ทราบว่าเราทุกคนจะต้องมีความเชื่อมั่น กับบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานะเพื่อที่เราจะเป็นผู้ที่ได้รับนะความสำเร็จในหนทางแห่งภารกิจอันสำคัญในการเป็นบ่าวที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากเตือนตัวของผมและก็พี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์